งานนี้ไม่ได้ขู่ ทาเคอิ กำปั้นญี่ปุ่นพูดถึง ดัง ผู้ท้าชิงชาวไทยก่อนป้องแชมป์ WBO ถือเป็นไฟต์กำปั้นโลกที่แฟนมวยบ้านเราให้ความสนใจสำหรับการเจอกันระหว่างโยชิกิ ทาเคอิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่น กับดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มผู้ท้าชิงชาวไทยในการชิงแชมป์องค์กรมวยโลก WBO รุ่นแบนตัมเวท โดยในงานแถลงข่าวก่อนไฟต์ทางด้านโยชิกิ ทาเคอิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการชกพร้อมๆเผยว่าเห็นจุดอ่อนของคู่ชกชาวไทย หลังได้ศึกษาจากวิดีโอของคู่ชกว่า ผมจะจัดการเขาด้วยหมัดชุด และผมจะไม่ให้เขามาแตะเข็มขัดแชมป์โลกของผมแน่นอน ผมไม่คิดที่จะสู้กับเขาแบบเอาเป็นเอาตาย ผมแค่อยากจะต่อยเขาอยู่ข้างเดียว โดยไม่รับหมัดใดๆจากเขา ผมได้ดูการฝึกซ้อมของเขาผมสัมผัสได้ว่าเขาเป็นนักมวยที่มีทักษะกว่าที่ผมคาดไว้อย่างไรก็ตามผมเห็นจุดอ่อนของเขาและผมจะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเขาในการเอาชนะวันพรุ่งนี้ แชมป์โลกกล่าว สำหรับการชกระหว่างโยชิกิทาเคอิกับดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือชื่อจริงยุทธพงษ์ทองดีที่มีเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยโลก WBO รุ่นแบนตัมเวท เป็นเดิมพันจะจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าบุญไทยในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้